แต่มีสิ่งหลายอย่างที่จะให้พวกเราดูแบบคนกันเอง แบบไม่มีอะไรปิดบัง มีอยู่สองเรื่อง ที่จะให้พวกเราดูแบบเป็นคลิปวิดีโอนะครับแต่ผมก็จะพูดสักเล็กน้อย เพื่อให้ท่านกม.โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านทั้งหลายได้รับทราบว่า สิ่งที่พวกเรา ได้ทำมา และรุ่นก่อนหน้าที่พวกเราทำนั้นมากมาย โดยเฉพาะกระทรวงมหาดไทย ซึ่งมีผู้นำ ตั้งแต่กม.จนถึงผู้ใหญ่บ้านกำนันผู้ช่วยอบต.ทั้งหลายที่เป็นเสาหลักให้กับบ้านเมืองมาจนทุกวันนี้มีหลากหลายมาก ประเทศไทยของเรา ถ้าไม่มีโครงสร้าง ที่มีมหาดไทยเป็นแกนอยู่ตรงกลางแล้วเนี่ย คอยเติมให้กับกระทรวงทบวงกรมต่างๆ ที่จะต้องดูแลพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ผมว่ายังมีปัญหาอีกมากที่เรายังแก้ไม่ได้จนถึงปัจจุบันนี้ทั้งๆที่มีแล้วก็ยังแก้ไม่หมด เดี๋ยว สิ่งแรกที่ให้พวกเราฟัง ให้เราชมก็เป็นวิดีโอคลิปเพลงที่ ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยเนี่ยอยากให้ฟังมาก ท่านก็เพิ่งผลิตร่วมกับทีมงาน เมื่อไม่กี่วันนี้เองไม่ถึง5วันมั้ง แต่ผมเองก็ฟังแล้วก็ยังร้องไม่ได้เพราะว่ามันเร็วมาก ก็เอามาให้พี่น้องกม.ทั้ง14จังหวัดได้ชมพร้อมกันคลิปที่1เป็นเพลงนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ เป็นคลิปที่ ผมคิดว่าผมจะพูดแต่บังเอิญผมหันไปเห็นแล้วมีคนน่าจะพูดได้แทนผม ก็คือท่านกำนันของนราธิวาส ใช่ไหม ศิษย์เก่าผมเองไม่เป็นไร ผมเล่าแบบย่อไปแล้วว่าผมรับราชการ 2532 ที่ปลัดอำเภอที่ท่าชนะ ครั้งแรกแล้วก็ปี 2535 ผมย้ายไป ที่ ศูนย์บริการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ยะลา อยู่ที่ยะลาเนี่ย35 จนถึง 42 8 ปีเต็ม อยู่ยะลาเนี่ยก็ออก5จังหวัด ออกทำงานอยู่5จังหวัด พอปี 2542 ผมก็ไปอยู่ที่นราธิวาส อยู่นราธิวาสรวดเดียว ตั้งแต่ปลัดอำเภอยันในอำเภอนะ16 ปี นานนะ แล้วก็ออกมาอยู่สงขลาอีก2 ปีกลับไปอยู่ยะลาอีก4 ปี กลับมาอยู่ สงขลา กลับไปอยู่นราและสุดท้าย นี่แหละ ได้กลับบ้านเกิดเมืองนอนคือสุราษฎร์ผมเป็นคนอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีแต่ผมไม่ได้อยู่ที่นี่เลยอยู่แค่ตอนเป็นอำเภอ แต่สิ่งที่ผมจะทำร่วมกับพี่น้องในกม.และกำนันผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็นแกนหลักนั้นเนี่ย พอเห็นกำนัน ปูโยะใช่ไหม มูโนะ กำนันมูโนะผมไม่อยากพูดแล้วพูดไม่ออก ให้มันมาพูดดีกว่า แต่ว่าเดี๋ยวผมพูดให้ฟังนิดหน่อยเดี๋ยวพวกเราฟังเพลงซึ่งท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยอยากให้พวกเราฟังแล้วฟังแล้วไม่ใช่ฟังเฉยๆนะเดี๋ยวช่วยโหลดแล้วเอาไปเผยแพร่ด้วย นะเผยแพร่ในหมู่บ้านชุมชนเนี่ยเป็นเพลงที่เกี่ยวกับ การทำความดีให้กับประเทศชาติและสถาบันที่พวกเรารักนั่นคือสถาบันพระมหากษัตริย์ แล้วก็คลิปที่สองเนี่ย เป็นคลิปที่ผมภูมิใจมากผมไม่คิดว่ากำนันมูโนะมารู้งี้ผมไม่เอามาเปิดให้เขาเล่าดีกว่า แต่พวกเราต้องดูเพราะจะเป็นตัวอย่างของการทำงาน ที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้ ทำความดีและทำด้วยความซื่อสัตย์สุจริตตามที่ทางกรมการปกครองอยากให้เราเป็น ในเรื่องของการ เข้ามา ในหลักของธรรมาภิบาลซึ่งมันเกี่ยวกันแยกไม่ออก ถ้าเราทำดีเนี่ยหลักธรรมาภิบาลแทบไม่ต้องใช้เลย ความดีมันก็ปนอยู่ในภาพใหญ่ของหลักธรรมาภิบาลหลักธรรมาภิบาลทุกข้อคือความดีที่เราจะต้องทำร่วมกันให้กับแผ่นดินให้กับสังคมชุมชนที่เราอยู่ มีสองคลิปแล้วผมพูดก็จะพอดีกับเวลา ซึ่งให้เวลาผมเท่าไหร่ก็ไม่รู้ เท่าไหร่นะ ตอนนี้กี่โมงแล้วล่ะ เอาเหลือครึ่งชั่วโมงพอดีแล้วโอเคเอาเชิญดูคลิปครับ
ความดีอยู่เหนือสิ่งอื่นใด เราคนไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เราเกิดมาเป็นลูกราชาผู้ยิ่งใหญ่ผู้ครองแผ่นดินโดยธรรม ความดีคือสัจธรรม ที่พ่อน้อมนำสอนให้มาความดีความจริงที่อยู่คำฟ้า จะไม่มีสิ่งใด มาทำลาย ทำดีไม่หวังสิ่งตอบแทนพ่อหวงแหนลูกทุกคน ประสบนิกรชาวไทยภูมิใจล้นพ้นลูกทุกคน อยู่แล้วโชคดี จะอยู่เหนืออีสานหรือกลางใต้เราอยู่ได้ด้วยพระบารมี เป็นคนไทยล้วนแล้วแต่โชคดีด้วยพระบารมี พ่อของแผ่นดิน พระบาทสมเด็จพระบารมีพระรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้า เจ้าอยู่หัว ลูกจะเดินตามคำสอนที่พ่อสอนสั่ง ลูกจะทำดีไม่หวัง สิ่งตอบแทน รวมพลัง ไทย ให้กันและกัน เพราะเรา รักกันด้วยความดี ทำดีไม่หวังสิ่งตอบแทนพ่อหวงแหน ทุกคน ประสบนิกรชาวไทยภูมิใจล้นพ้นลูกทุกคน ล้วนแล้วแต่โชคดี จะอยู่เหนืออีสานหรือกลางใต้เราอยู่ได้ด้วยพระบารมี เป็นคนไทยล้วนแล้วแต่โชคดี ในพระบารมี พ่อของแผ่นดิน พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้า เจ้าอยู่หัว ลูกจะเดินตามคำสอนที่พ่อสอนสั่ง ลูกจะทำดีไม่หวัง รวมพลัง ไทย ให้กันและกัน เพราะเรา รักกันด้วยความดี จะอยู่เหนืออีสานหรือกลางใต้ เราอยู่ได้ด้วยพระบารมี เกิดเป็นคนไทยล้วนแล้วแต่โชคดีด้วยพระบารมี พ่อของแผ่นดิน
ใครมาจากปัตตานีนั่งแถวไหนปัตตานี เพลงนี้เนี่ย ท่านปลัดกระทรวงบอกว่าคนที่ร้องและคนที่แต่ง อยู่ปัตตานีใช่ไหม สมชายนินศรีใครรู้จักบ้างยกมือ รู้จักอ่ะมูโนะนะที่ว่ารู้จักเลย เนี่ยเขาแต่งแล้วก็ร้องเรียบเรียงท่านปลัดจาก ผมก็เอามาเปิดให้ท่านทั้งหลายแล้วก็อยากฝากท่านด้วยว่าช่วยนำเพลงนี้เรื่องของการทำความดีหรือสิ่งอื่นใดไป ให้กระจายนะครับ